ชีวิตที่กาน่า เจฟฟี่ มาดามเหมืองทองเผยข่าวดี วันนี้เราขอพาทุกคนไปรู้จักกับผู้หญิงสุดเก่งวัย 26 ปี แต่ต้องไปใช้ชีวิตอยู่ในเหมืองทองของประเทศกาน่า คุมคนงานผู้ชายนับร้อยคนจนได้ฉายาว่า มาดามเหมืองทอง อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ว่าเธอคนนี้เป็นใคร วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเจฟฟี่ ณัชพิมพ์ สุภานิมิตรกูล โดยสาวเจฟฟี่เป็นคนจังหวัดขอนแก่น ซึ่งที่บ้านทำโรงงานอิฐแดง มีพี่น้อง3คน เธอเป็นบุตรสาวคนที่3ของครอบครัว พ่อแม่อยากได้ลูกชาย จึงตั้งชื่อให้เธอว่าเจฟฟี่ ตอนอายุ 10 ขวบเริ่มเข้าแข่งขันลีลาศลีลาประเภท ลาตินอเมริกัน หลังจากนั้นก็เริ่มเป็นนักกีฬาตัวแทนจังหวัด และตัวแทนภาค จนได้รับรางวัลเหรียญทองในระดับประเทศปี 2008 สาวเจฟฟี่ได้เป็นตัวแทนนักกีฬาลีลาศทีมชาติไทย ไปแข่งขันกีฬา Children of Asia Games ที่ประเทศรัสเซีย ต่อมาสาวเจฟฟี่จบการศึกษาคณะเศรษฐศาสตร์ และการค้าระหว่างประเทศที่ International Economic and Trade จากมหาวิทยาลัย Jinan University ที่ประเทศจีน หลังจากนั้นเธอก็เริ่มทำธุรกิจนำเข้าส่งออก จนได้มารู้จักกับหุ้นส่วนคนจีน และเพราะรู้จักกับคนจีนเป็นส่วนมาก ทำให้เมื่อปี 2017 หุ้นส่วนคนจีนชวนไปดูงานเหมืองทองที่ประเทศกาน่า และเธอได้ตกลงใจไปทันที หุ้นส่วนของหุ้นส่วนของเธอเคยทำเหมืองทองมาก่อน เหมืองที่ไปดูเป็นเหมืองเก่าเมื่อ 200 ปีก่อน เป็นเหมืองของคนอังกฤษ เป็นเหมืองใต้ดิน มีรางลงไปขุด เจาะเป็นอุโมงค์ลึก 52 ชั้น เมื่อไปถึงเธอตัดสินใจจดเปิดบริษัทเซ็นสัญญาทำเหมืองทองเลยทันที หน้าที่หลักของเธอคือดูแลคนงานเหมืองนับร้อยคน วางนโยบายและคอยดูแลว่าใครมีปัญหาอะไรบ้าง นอกจากนั้นยังทำบัญชีดูเอกสารของบริษัททั้งหมด ทำด้านกฎหมาย ติดต่อประสานงาน ระหว่างเจ้าหน้าที่ของเหมืองกับชาวบ้าน ชุมชน รวมถึงรัฐบาลด้วย เธอทำงานหนักมาก แต่ก่อนที่เธอจะมาทำทั้งหมดนี้ เธอเริ่มจากการไปเป็นล่ามจำเป็นให้กับคนจีนก่อน เพราะคนจีนทั้งหมดนั้นพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ และคนกาน่าจะใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาทางการ ทำให้สาวเจฟฟี่ต้องทำหน้าที่แปลเอกสารทั้งหมดในบริษัทด้วย เธอจึงรู้เรื่องราวทุกอย่างภายในบริษัทเป็นอย่างดี จึงทำให้เธอได้รับตำแหน่ง COO ตั้งแต่นั้นมา ต่อมาในปี 2018 สาวเจฟฟี่เปิดบริษัทของตัวเองที่ชื่อบริษัทว่า ไทซิก้า ดำรงตำแหน่ง CEO ดำเนินธุรกิจให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการลงทุนในแอฟริกา และในช่วงเวลาที่เธอได้ใช้ชีวิตอยู่ที่กาน่า 3 ปี ตอนแรกเธอบอกว่าความเป็นอยู่ในช่วงแรกลำบากมาก เพราะทุกอย่างใหม่หมด การกิน การเป็นอยู่ และวัฒนธรรมไม่เหมือนกันเลย ยิ่งช่วงแรกๆเธอไม่สามารถกินอะไรได้ทั้งนั้น ซึ่งใน1 ปีแรกที่เธออยู่ที่ประเทศกาน่า เธอใช้เวลา1 ปีอาศัยอยู่แต่ในโรงแรม เพื่อไปหาเหมืองทองทั่วกาน่า แต่ปัจจุบันสาวเจฟฟี่ได้ย้ายไปอาศัยอยู่ที่บ้านพักในเมืองแล้ว มีแม่บ้านคนจีนคอยทำอาหารให้ทาน ในช่วงแรกสาวเจฟฟี่ยอมรับว่าเหนื่อย ท้อ ลำบาก กินก็ไม่ได้ อะไรก็ไม่ได้ แต่พอเธอเริ่มปรับตัว เวลาได้เดินไปตลาด เธอก็เริ่มทักทายชาวกาน่า เขาก็จะกลายเป็นเพื่อนเรา และเธอบอกว่าชาวกาน่าน่ารักมากๆ และล่าสุดเธอได้ออกมาประกาศข่าวดีว่าตั้งครรภ์ลูกคนแรกแล้ว ทำเอาแฟนๆใจดีเป็นอย่างมาก ส่วนรายละเอียดรออัปเดตติดตามได้ใน Facebook ของสาวเจฟฟี่เลยนะคะ